ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อสัมผัสได้ว่าดินแดนลี้ลับแห่งพยัคฆ์ขาวเกิดการสั่นสะเทือน เหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดต่างแหงนหน้ามองบนฟ้าในทันที พวกเขาเห็นวังวนสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่ศูนย์กลางของดินแดนลี้ลับ ใครก็ตามที่กล้ารบกวนการบ่มเพาะของข้าอีก ข้าจะขังมันให้อยู่ที่นี่ไปตลอดกาลโดยไม่มีข้อยกเว้น พยัคฆ์ขาวคำรามพลางปลดปล่อยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวจนทำให้ปราณสังหารปกคลุมไปทั่วดินแดนลี้ลับ เหล่าผู้เชี่ยวชาญสีหน้าเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวง พวกเขาทราบในทันทีว่าในสถานที่แห่งนี้มีผู้ที่ทรงพลังอาศัยอยู่ หากมีผู้อาศัยอยู่ในนี้ไม่ว่าคนผู้นั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ย่อมไม่อาจถูกดึงไปแดนสวรรค์ได้ อีกอย่างคนผู้นี้ย่อมต้องแข็งแกร่งเกินกว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์อยู่หลายขุม นั่นจึงทำเหล่าผู้เชี่ยวชาญไม่กล้าสร้างปัญหาในสถานที่แห่งนี้ ไม่นานหลิวเมิ่งเอ๋อและเฉินเซี่ยงก็เห็นกลุ่มคนบ้างกระโดด บ้างเหาะไปยังวังวนขนาดยักษ์บนท้องฟ้า หลังจากนี้ข้าจะมาเยือนที่นี่ได้อีกหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามเพราะเป่ยเจินเจินยังอยู่ที่นี่ ทั้งสองอยู่ด้วยกันมานานย่อมมีความรู้สึกผูกพันต่อกัน ถ้าเจ้ามีปัญญาก็เข้ามา ยังไงข้าก็ไม่จับเจ้าขังไว้ที่นี่หรอก พยัคฆ์ขาวยิ้มพลางกล่าวหลิวเมิ่งเอ๋อนำบัวหยกบินของนางออกมา เฉินเซี่ยงกระโดดขึ้นไปบนนั้นก่อนทั้งสองจะกล่าวลาพยัคฆ์ขาวแล้วจากไป หลังจากบัวหยกบินขึ้นไปได้ไม่นานเฉินเซี่ยงก็พบกู่ตงเฉินที่กำลังบินเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว แต่เดี๋ยว ปกติแล้วบุคลิกของกู่ตงเฉินจะหรูหราและเป็นประมุขนิกายที่ดูสง่างามไม่ใช่เหรอ แต่นี่ทำไมเขาดูเหมือนขอทานข้างถนน เนื้อตัวสกปรกมอมแมมผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้าเปื้อนโคลนดินมากมายและที่สำคัญเสื้อผ้ารุ่งริ่งของเขายังส่งกลิ่นเหม็นมากด้วย อาจารย์อานี่ท่าน ท่านอยู่กับนางเหรอ เมื่อกู่ตงเฉินเห็นบัวหยกบินของหลิวเมิ่งเอ๋อ เขารีบตะโกนขึ้นด้วยความตกใจ เจ้าโง่น้อยทำไมสภาพของเจ้าถึงเป็นแบบนี้ เฉินเซี่ยงเอามือปิดจมูกพลางขมวดคิ้วแน่นก่อนกล่าวถาม ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะตามหาคนอย่างท่านนี่แหละ ข้าออกตามหาท่านอยู่งกงกตั้งแต่เช้ายันค่ำแต่ใครจะไปคิดว่าท่านจะสุขสบายอยู่กับสตรีแบบนี้ หัวใจของกู่ตงเฉินแทบระเบิดด้วยความโกรธ เขารู้ว่าเฉินเซี่ยงและหลิวเมิ่งเอ๋อมีความสัมพันธ์รักใคร่ต่อกัน ยิ่งคิดว่าเฉินเซี่ยงได้อยู่กับสาวงามอย่างมีความสุขอยู่หลายต่อหลายวันยิ่งทำให้เขาแทบกระอักโลหิตกู่ตงเฉินเป็นห่วงว่าเฉินเซี่ยงจะตายในพายุปีศาจถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นจริง เขาจะเอาหน้าที่ไหนไปพบหวงเจี้ยนเทียนดังนั้นเขาเลยต้องออกตามหาเฉินเซี่ยงทุกวี่วัน พี่เมิ่งเอ๋อไปกันเถอะไม่ต้องไปสนใจเขาคนอะไรตัวเหม็นขนาดนี้เฉินเซี่ยงหัวเราะจนทำให้กู่ตงเฉินแทบบ้านางบังคับบัวหยกบินของนางตรงไปยังวังวนยักษ์ก่อนปรากฏตัวขึ้นที่ผิวทะเลอีกครั้งพี่กู่ อาจารย์อาของท่านมีโชคในเรื่องความรักจริงๆท่านดูสิขนาดสตรีผู้สูงศักดิ์อย่างหลิวเมิ่งเอ๋อยังถูกเขางาบไปเลยท่านออกตามหาเขาตัวเป็นเกลียวจนมีสภาพเป็นแบบนี้แต่ใครจะไปนึกว่าเขาจะอยู่กับนางสองต่อสอง ฮ่าฮ่าฮ่าแม่เหลียนหญิงเศร้าจะกล่าวออกมาแบบนี้แต่จริงๆแล้วเขาอิจฉาเฉินเซี่ยงมากเขามีสตรีเป็นของตนมากมายก็จริงแต่สตรีที่สูงศักดิ์อย่างหลิวเมิ่งเอ๋อกลับไม่มีเขามองหลิวเมิ่งเอ๋อเป็นสตรีที่สูงส่งและมีความสามารถมากกว่าสตรีกว่าหนึ่งร้อยคนของเขาทั้งหมด อู่ตงเฉินเค้นเสียงเย็นชาดีก็อยู่กับเขาส่วนเลวก็อยู่กับข้าถึงอาจารย์อาเป็นศิษย์ของตาแก่บ้านั่นแต่เขาทำยังไงถึงได้มีความสามารถมากมายขนาดนั้น เหลียนหญิงเศร้าสายหน้าพลางยิ้มก่อนโบกมือส่งสายน้ำเข้าชำระล้างกู่ตงเฉินแล้วมุ่งหน้าออกไปยังดินแดนลี้ลับแห่งพยัคฆ์ขาวพร้อมกัน เหล่าผู้เชี่ยวชาญมากมายต่างรู้สึกยินดีเพราะพวกเขาพบสายผลึกศิลามากมายในดินแดนลี้ลับแห่งนี้แต่ก็ด้วยความแข็งแกร่งของพยัคฆ์ขาวทำให้พวกเขาต้องกลับออกมาแดนลี้ลับแห่งนี้ไม่ของพวกเขาแต่เป็นของผู้อื่น แต่ยังไงซะจากการเดินทางในครั้งนี้นับว่าเฉินเซี่ยงและหลิวเมิ่งเอ๋อได้ผลประโยชน์มากมายอันธพาลน้อยหลังจากนี้สักพักเจ้าอย่าเพิ่งมาหาข้านะเข้าใจไหมหลิวเมิ่งเอ๋อหยิกแขนเฉินเซี่ยงพลางกระซิบเบาๆเฉินเซี่ยงหยิบเอาคัมภีร์ผู้สร้างออกมาแล้วยื่นส่งให้นาง เขายิ้มพลางกล่าว นี่สำหรับท่าน รับไปตามที่ข้าได้ให้สัญญาไว้ นางรีบหยิบเอาคัมภีร์ผู้สร้างอย่างรวดเร็วก่อนจะเปิดคัมภีร์ออกอย่างสนอกสนใจ เมื่อนางเห็นเนื้อหาภายในดวงตาคู่งามของนางก็เบิกกว้างทั้งยังเปล่งประกายด้วยความสุข ส่วนเฉินเซี่ยงเองก็แอบเอื้อมมือไปจับหน้าอกของนางโดยที่นางไม่รู้ตัว เมื่อสัมผัสได้ว่าหน้าอกของตนถูกมือชั่วร้ายจู่โจม นางจึงรีบเขกหัวของเฉินเซี่ยงทันที นี่เจ้าอยากให้คนอื่นเห็นเหรอ นางรีบเก็บคัมภีร์ผู้สร้างหลังจากนี้นางค่อยดูก็ยังไม่สาย เมื่อย้อนนึกถึงเรื่องราวของเฉินเซี่ยง นางยังคงรู้สึกสงสัยโดยเฉพาะที่ซูเหมยเหยากล่าวกับนางและสอนทักษะเทพที่ทรงพลังกับนางจนทำให้นางได้ประโยชน์มหาศาล เมื่อรู้ว่าข้างกายเฉินเซี่ยงมีสตรีที่ลึกลับน่าเกรงขามอยู่นางยิ่งรู้สึกตกใจ แต่นางเลือกที่จะไม่ถามเฉินเซี่ยงเพราะนางเดาว่านั่นน่าจะเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เมื่อจ้องมองใบหน้าอันหล่อเหลาแต่แฝงด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายของเฉินเซี่ยง นางรู้ได้ทันทีว่าข้างกายของเฉินเซี่ยงจะต้องมีสตรีอยู่หลายคน ดังนั้นนางจึงทำได้เพียงยอมรับ เมื่อไหร่ที่ท่านจะก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานขอให้บอกข้า ข้าจะช่วยท่านให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงกุมมือนางพลางกล่าวและยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อสัมผัสได้ว่าบางคนกำลังตรงเข้ามานางพลันรับผละมือจากเฉินเซี่ยงผู้ที่เข้ามาคือกู่ตงเฉินและเหลียนหญิงเศร้าที่กำลังขี่อุปกรณ์ กลับไปนิกายยอดนักสู้กับพวกเขาเถอะนางมีเรื่องอีกมากที่อยากพูดกับเฉินเซี่ยงถึงแม้เฉินเซี่ยงจะลวนลามข่มเหงนางอยู่เสมอแต่นางก็อยากอยู่กับเฉินเซี่ยงมาก เฉินเซี่ยงกระโดดขึ้นไปบนอุปกรณ์บินของกูตงเฉินก่อนจะโบกมือลานางเมื่อหลิวเมิ่งเอ๋อจากไปเฉินเซี่ยงกลับถอนหายใจก่อนจะทรุดตัวนั่งลงอาจารย์อาตกลงท่านมีความสัมพันธ์ยังไงกับนางกันแน่ กู่ตงเฉินยิ้มอย่างมีเล่ห์ในเหลียนหญิงเศร้าเองก็สงสัยมากเช่นกันหากบุรุษสตรีได้อยู่ด้วยกันเพียงลำพังเรื่องอย่างว่าย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงได้รีบไปได้แล้วเรื่องนี้ไม่สำคัญสำหรับเจ้า เฉินเซี่ยงไม่ยอมพูดถึงเขารู้ว่ากู่ตงเฉินและเหลียนหญิงเศร้าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปพูดต่อแต่หากเขาบอกมันก็จะกลายเป็นการสร้างแรงกดดันให้หลิวเมิ่งเอ๋อทั้งยังทำให้ทั้งสองอิจฉาเฉินเซี่ยงมากด้วยเช่นกัน เฉินเซี่ยงข้ามีบุตรสาวอยู่หลายคนเจ้าอาจยังไม่รู้พอเถอะ ข้าไม่อยากเรียกท่านว่าพ่อตาเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวก็ไม่แปลกเจ้ามีสตรีอย่างหลิวเมิ่งเอ๋อย่อมเป็นธรรมดาที่เจ้าจะไม่สนใจสตรีทั่วๆไปเหลียนหญิงเศร้าถอนหายใจ เขาตามตื้อนางมาหลายปีแต่เขาก็ต้องถอดใจเพราะนางไม่เคยพูดกับเลยแม้แต่คำเดียวเฉินเซี่ยงกล่าวถามว่าแต่ผู้อาวุโสเหลียนหมิงตงคือบุตรของท่านหรือเปล่าสถานะของเหลียนหมิงตงทำให้เฉินเซี่ยงสงสัย เขาคิดอยู่เสมอว่าเหลียนหมิงตงต้องไม่ธรรมดาและที่สำคัญรูปร่างหน้าตาก็ยังเหมือนเหลียนหญิงเศร้ามากเขาเป็นบุตรชายของข้าแต่เขาเกลียดข้าเป็นความผิดข้าที่ไม่ดูแลมารดาของเขาให้ดีทำให้มารดาของเขาถูกสังหาร นั่นเป็นเหตุผลให้เขาจากเกาะบงกชไปตั้งแต่ยังเด็กหมอนั่นอยู่ในนิกายยอดนักสู้มานานดูเหมือนเขาจะแข็งแกร่งกว่าบุตรที่เย่อหยิ่งของท่านหลายคนแต่พอมาลองคิดดูแล้วรูปร่างหน้าตาของเหลียนหมิงตงเหมือนท่านมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เหมือนท่านเลยเขายังไม่มีสตรีเป็นของตนเองเลยสักคนเมื่อได้ฟังกูตงเฉินเองก็ทำหน้าประหลาดใจเหลียนหมิงตงคือสมาชิกในลานประลองราชาส่วนกูตงเฉินคือผู้ดูแลลานประลองราชา เขาย่อมต้องรู้เรื่องราวของศิษย์คนต่างๆทั้งยังเป็นผู้ฝึกฝนคนเหล่านั้นด้วยมือตัวเอง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ